สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วมาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็น message สำหรับคุณนะคะ ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะดูดวง คุณรู้สึกว่าสิ่งนี้ใช่สำหรับคุณนะคะ จะมีบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณนะคะ เป็น message ที่แม่มด Random Read นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการคำตอบในเรื่องการงาน ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แบบ มันใช่อ่ะแล้วมันจะต้องฟังสิ่งนี้แน่ๆ คุณอยากรู้ คำทำนายนี้เป็นของคุณนะคะ เตรียมรับคำทำนายด้วย ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าคำทำนายนี้ใช่ อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มดนะคะ กดแชร์คลิปนี้ให้แม่มดนะคะ แต่ถ้าไม่ก็ถือว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ในเรื่องการงานของคุณนะคะ The World เร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณถามหาว่าสิ้นปีนี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ใช่การจบปีและจบงานไปด้วยในตัวนะคะ มันอาจจะต้องยืดเยื้อนะคะ ไปจนถึงปีหน้าก็เป็นไปได้เหมือนกัน หลายๆอย่างในชีวิตคุณตอนนี้อาจจะยังไม่ลงตัวมากนักแต่นะคะก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเลยนะคะ อาจจะไม่ลงตัวมากนัก มันอาจจะดีแต่ก็ดีไม่สุด ถึงเวลาที่จะต้องจบแต่ก็จบไม่สุด คุณอาจจะอยากเปลี่ยนงานใหม่แต่ก็ยังไปไม่ได้ มันเหมือนมีบางอย่างที่สตั๊กติดคุณเอาไว้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นชิ้นเป็นอันเลยแม้แต่น้อยนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะ ก็ให้เวลากับมันหน่อยนะคะ โลกไม่ได้สร้างเสร็จภายในหนึ่งวัน เก็ตว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมความเป็นไปของโลกได้ บางทีอาจจะต้องใช้เวลานะคะ คุณอาจจะต้องลงลึกในการทำงานกับมันหน่อยนะคะ คุณอาจจะต้องมาดูว่าคุณมีความผิดพลาดอะไรประการใดอย่างไรบ้างนะคะ ถึงจะสามารถผ่านมันไปได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่จบในเร็วๆนี้ ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันอาจจะไม่ได้เสร็จสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในเร็วๆนี้เนี่ย หรือว่าเป็นความบริบูรณ์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แต่อย่างน้อย แต่อย่างน้อยแล้ว คุณก็ยังมีเป้าหมายให้ไปต่อ มันอาจจะยังไม่ใช่อิสรภาพในการเงิน อาจจะไม่ใช่อิสรภาพในการทำอะไรต่างๆ หรือว่าอาจจะไม่ใช่จุดสูงสุดในการทำงานของคุณ แต่อย่างน้อยก็มีกำลังใจในการไปต่อหรือเปล่า คุณอาจจะได้เห็นทางข้างหน้าขึ้นเมื่อคุณเดินทางต่อก็ได้นะ อันนี้เป็น Random Read ของคุณนะคะ ก็ ประมาณนั้นสำหรับคนที่รู้สึกว่าตอนนี้ โอ้โห อะไรก็ไม่เสร็จสักอย่าง เป้าหมายการงานไม่เสร็จสักอย่าง ความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตไม่เสร็จสักอย่าง ไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เลยเหมือนอยู่กับที่นะคะ บางทีแล้วเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาของเราหรือเปล่า อาจจะต้องดูกันต่อไปนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าโหอยู่อย่างนี้ไปมองไม่เห็นอนาคต อนาคตมันมีตลอดตราบใดที่คุณยังมีชีวิตโอเคไหม โลกนี้ยังอยู่ตอนที่คุณจากไปแล้วอ่ะ ฉะนั้นแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่พึงพอใจที่ปีนี้มันจะต้องจบลงแบบไม่มีอะไรเลยแบบนี้ แต่การเดินทางในปีหน้าจะมีอะไรอีกก็ได้นะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ คำทำนายเนี่ยจะไม่ใช่คำทำนายที่ดีมากนัก แต่หวังว่ามันจะให้กำลังใจคุณได้นะคะ <sighs> สู้ๆค่ะ